สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนุ้ยนะคะ คุณครูนุ้ยนะคะก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยที่สิบเก้านะคะ วันนี้หน่วยร้อนฝนหนาวนะคะเด็กๆคะเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องที่ห้านะคะ เรื่องสุดท้ายของหน่วยที่สิบเก้านะคะ ก็คือ เรื่องการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆอ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการดูแลตัวเองในฤดูกาลต่างๆต้องทำอย่างไรบ้างคะ อ่า เด็กๆรู้ไหมว่าในประเทศไทยของเรานะคะ เด็กๆคะมีฤดูทั้งหมดสามฤดูนะคะ อ่าก็จะมีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ แต่ละฤดูนะคะ เด็กๆคะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่าซึ่งรวมกับการดูแลตนเองก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆคะ ฤดูแรกของเรานะคะ อ่า ก็คือ ฤดูร้อนนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักฤดูร้อนกันไหมคะ อ่า ลักษณะของฤดูร้อนเป็นยังไง เด็กๆรู้จักไหม ฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีอากาศร้อนหรือว่าแดดจัดร้อนจัดเลยนะคะ อ่า ก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ชุดที่ใส่นะคะ ในอากาศร้อนควรเป็นชุดที่เบาบางนะคะ ไม่เป็น อ่า ไม่ควรใส่ชุดที่หนาหรือว่ารัดรูปมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราอึดอัดนะคะ หรือว่าร้อนได้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อ่า เวลาร้อนนะคะ อ่ะ เราก็ควรอาบน้ำหรือว่ากินอะไรที่มันเย็นๆช่วยให้เราคลายร้อนอย่างเช่น อ่ะ ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆกับครอบครัวนะคะ อ่ะ ก็จะทำให้เราคลายร้อนแล้วก็สดชื่นอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อมานะคะ อุปกรณ์ที่ช่วยในการคลายร้อนของเราวันนี้นะคะ อ่ะ อย่างแรกก็จะเป็นพัดนะคะ แล้วก็หมวก แล้วก็ร่มนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะ ก็จะสามารถช่วยให้เราคลายร้อนลงมาบ้างนะคะ เด็กๆค่ะ อ่ะ เรามาดูฤดูต่อมากันเลย อ่ะ ก็คือ ฤดูฝนนะคะ เด็กๆรู้จักฤดูฝนกันไหมคะ อ่า ฤดูฝนนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะเป็นฝนนะคะ อ่า เด็กๆรู้จักไหมคะว่า อ่า ก็จะเป็นน้ำสังเกตจากรูปภาพที่ครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่า เริ่มจากน้ำนะคะ อ่า แหล่งน้ำสีฟ้าๆนะคะ อ่า ระเหยขึ้นกลายเป็นไอ อ่า ไออยู่ตรงนี้เป็นไอน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่า ก็รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะ เมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเสร็จแล้ว อ่ะ ก็จะกลายเป็นฝนตกลงมาสู่พื้นดินของเรานะคะ ก็จะเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้นะคะเด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมเวลาฝนตกเราต้องทำยังไงคะ อ่า เราต้องพกร่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ทำให้เราไม่เปียกฝนกันเลยนะคะเด็กๆคะ อ่า ก็จะมีร่มนะคะ แล้วมีร่ม มีร่มแล้วก็มีอะไรคะ มีเสื้อกันฝน อ่า มีเสื้อกันฝนแล้ว อ่า ต่อมานะคะ เด็กๆเรามาดู ฤดูต่อมานะคะ อ่า ก็จะเป็น ฤดูหนาว เด็กๆรู้จักฤดูหนาวกันไหมคะ อ่า ฤดูหนาว ฤดูหนาวเป็นอากาศเป็นยังไงคะ เด็กๆรู้จักไหม ฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นนะคะ เมื่อฤดูหนาวมาถึงนะคะ ผิวของเราก็จะเริ่มแห้งนะคะ อ่า ก็จะแตกลอกนะคะ ร่างกายก็จะหนาวสั่นนะคะ เด็กๆค่ะ บางพื้นที่นะคะ สภาพอากาศหนาวมากนะคะ บางพื้นที่ก็จะมีสภาพภูมิอากาศต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ทำให้เป็นน้ำแข็งนะคะ เกาะตามใบไม้ใบหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อถึงฤดูหนาวนะคะ เด็กๆควรแต่งกายให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นด้วยนะ เพื่อที่ทำให้เราไม่สบายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราคลายหนาวกันเลยนะคะ เด็กๆคะ อ่า เรามาดู อ่า ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว แล้วก็ถุงมือ อ่า ผ้าพันคอ แล้วก็หมวก ถุงเท้านะคะ ทั้งหมดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่า ก็จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ อ่า ก็จะทำให้เราไม่ อ่า ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เมื่อร่างกายเราอบอุ่นแล้วนะคะ เด็กๆคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ฤดูกาลต่างๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาคุณครูจะให้เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบเก้า นะคะ เด็กๆคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ เสื้อและกางเกงนะคะ อ่า ที่เปียกฝน อ่า เรามาดูกันเลย เสื้อและกางเกงที่เปียกฝนนะคะ อันนี้คุณครูให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะ เรามาดูภาพด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับเหตุการณ์ หลังจากที่ถอดชุดที่เปียกฝนออกแล้วนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ อ่า เมื่อเราเปียกฝนนะคะ เราก็ต้องถอดชุดที่เปียกออกนะคะ เราก็ไปอาบน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ นุ่งเสื้อผ้านะคะ เพื่อที่จะให้เราไม่เป็นหวัดไม่เป็นไข้ไม่สบายนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อมา อันนี้นะคะจะเป็นชุดกิจกรรมการสร้างสรรค์นะคะ อยู่ที่หน้า หกสิบสาม นะคะเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆเอาขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ระบายสีภาพที่ เด็กกำลังอาบน้ำแล้วก็เข้านอนอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขียนคำศัพท์ตามรอยปะด้วยนะเราเมื่อเด็กๆเขียนคำศัพท์ตามรอยปะเสร็จแล้ว เราก็มาดูว่าสามรูปภาพนี้นะคะ เป็นรูปไหนที่มีเด็กอาบน้ำบ้างคะ อ่าให้เด็กๆระบายสีลงไปเลยนะ เมื่อระบายสีเด็กอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็มาดูภาพเด็กที่เข้านอนอ่ะภาพไหนคะ อ่า ให้เด็กๆลงมือทำเลยนะคะ เด็กๆคะ อ่า ต่อมานะคะจะเป็นการบ้านของเราวันนี้นะคะเด็กๆ การบ้านของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ อ่าให้เด็กๆระบายสีเครื่องแต่งกายในชุดฤดูหนาวอ่าแล้วขีดเส้นเฉียงนะคะ ลงในวงกลมของภาพที่ควรปฏิบัติในฤดูหนาวนะคะ เรามาดูข้อ เอ นะคะ อันนี้ให้เลือกภาพนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ มีอันไหนบ้างให้เด็กๆระบายสีลงไปเลยนะ อ่า เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเรามาดูข้อ B ข้อ B มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ให้เด็กๆเลือกรูปภาพที่ควรปฏิบัติในหน้าหนาวนะคะ ว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ให้ขีดเครื่องหมายลงในช่องวงกลมนะคะ ขีดทับลงไปเลยนะ การบ้านหน้าถัดมานะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบแปด นะคะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆดูภาพที่กำหนดให้นะคะ ทั้งสามภาพ แล้วเขียนเครื่องหมายลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูกันเลยทั้งสามภาพนะคะ นี้คุณครูให้ทำเป็นการบ้านนะคะ ถ้าเป็นของเมื่อวานนะคะ ให้เครื่องหมายกากบาท แต่ถ้าเป็นของวันนี้นะคะ ให้เขียนเครื่องหมายทับลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย เมื่อวานน้องก้องไปสนามเด็กเล่น เราก็มาดูว่า น้องก้องไปสนามเด็กเล่นภาพไหนที่มีสนามเด็กเล่นคะ อ่าเราก็ ลงมือทำลงไปนะคะเด็กๆค่ะ อ่าวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ